สวัสดีกับเจ้า วันนี้ชมพู่พาคุณผู้ชมมาแอว CHIANG MAI กันนะกับเจ้า มา CHIANG MAI ทั้งทีต้องมาแอวที่นี่เลยค่ะ ย่านการค้าบ้านถวาย เพราะว่าที่นี่นะคะ ได้รับรางวัลชนะเลิศสุดยอดย่านการค้าจากกระทรวงพาณิชย์เลยนะกับเจ้า เมื่อปีที่แล้วกระทรวงพาณิชย์ได้จัดการประกวดย่านการค้าจังหวัดดีเด่นขึ้นค่ะ บ้านถวายหมู่บ้านสร้างสรรค์จังหวัด CHIANG MAI เป็นย่านการค้าที่ได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงพาณิชย์ให้เป็นย่านการค้าดีเด่นอันดับหนึ่งเมื่อปีที่แล้วค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาจะเน้นผลิตสินค้าโดยฝีมือคนไทยล้วนๆค่ะ เรียกว่าได้สร้างสรรค์ผลงานพัฒนาเศรษฐกิจให้เติบโต สมแล้วค่ะที่ได้เป็นสุดยอดย่านการค้าค่ะ เมื่อมีย่านการค้าอันดับหนึ่งก็ต้องมีอันดับ 2 3 เดี๋ยวพรุ่งนี้ชมพู่จะพาไปดูค่ะว่ามีที่ไหนกันบ้าง แต่คนชอบแต่งบ้านพลาดไม่ได้นะคะ